โอเคนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน EP 19 นะคะ เรื่องร่างกายมนุษย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบสืบพันธุ์ สุดท้ายแล้วระบบสืบพันธุ์เราจะเรียนสืบพันธุ์เพศชายใช่ไหมระบบสืบพันธุ์เพศหญิง แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือการคุมกำเนิดนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้คือ ลูกจะต้องเลือกวิธีการคุมกำเนิด และเสนอแนวทางป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้ ถามว่าอันนี้จริง ๆ มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของคุณ แต่ด้วยวัยขนาดนี้ยังคงไม่ต้องใช้ก่อนเนาะแต่เรียนรู้เอาไว้ก็ดีกว่านะคะ อ่ะ คราวนี้ครูถามว่าทำไมจึงต้องมีการคุมกำเนิด ทราบไหม ทำไมปล่อยให้เกิดลูกออกมาไม่ได้หรอทำไมต้องมีการคุมกำเนิดคะ
ป้องกันการท้องก่อนวัยครู
ถูกต้อง เพราะว่าสมมุติว่าวัยเราอย่างเงี้ยอยู่ม.2 ม.3 ถามว่าวุฒิภาวะของคุณมีหรือยังในการจะเลี้ยงเบบีหนึ่งคนน่ะ ยังถูกไหมยังต้องแบมือขอตังค์พ่อแม่ เพราะฉะนั้นความพร้อมของคุณยังไม่มีถูกไหมคะถ้าสมมุติคือมันไม่สามารถควบคุมความรู้สึกหรือความต้องการได้แล้ว ก็ต้องทำไมคะ ป้องกันถูกไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมติว่า ประเทศของเรามีประชากรเยอะๆถามว่าพื้นที่ที่มีอยู่ทรัพยากรภายในประเทศ เพียงพอต่อการจะเลี้ยงประชากรจำนวนมากๆไหมก็ไม่ถูกไหมหรือลูกจะเห็นได้ว่าในสังคมปัจจุบันจะมีปัญหาเรื่องอะไร เด็กกำพร้าเด็กโดนทอดทิ้ง เยอะแยะมากมายเลยถูกไหมคะเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าพ่อและแม่ ที่ให้กำเนิดเด็กเหล่านั้นมาก็จะอยู่ในช่วงวัยรุ่นใช่ไหมที่ไม่มีความพร้อมในด้านต่างๆ จึงทำให้ไม่สามารถเลี้ยงดูเด็กได้ ก็จะเป็นปัญหากับสังคมอีกถูกไหมคะ อันนี้จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราจึงต้องมีการคุมกำเนิดนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าในการ มีบุตรใช่ไหมมีลูกทั้งพ่อทั้งแม่ก็จะต้องมีความพร้อมในทุกๆอย่างนะคะ รวมไปถึงถ้าสมมุติว่าคือเรามีความพร้อมในด้านปัจจัยแล้วถูกไหมแต่ด้วยความที่ว่ามีลูกเยอะๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการจะมีแล้วมีสักคนสองคนก็พอ เราก็ใช้วิธีการคุมกำเนิดเอานะคะ คราวนี้ เรามาดูการคุมกำเนิดนะคะ ซึ่งจะแบ่งได้เป็น2ประเภท ประเภทที่1ก็คือการคุมกำเนิดชั่วคราวคำว่าชั่วคราวคืออะไร ป้องกันเอาไว้ก่อนไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์แต่เมื่อไหร่ที่พร้อมเราก็สามารถมีลูกได้เลยนะคะ จะแบ่งออกเป็น3วิธีด้วยกัน วิธีที่1ก็คือการคุมกำเนิดโดยวิธีธรรมชาติคำว่าวิธีธรรมชาติคืออะไร เรานับวันตกไข่ ใช้วิธีของเมื่อวานนั่นแหละ เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่ตกไข่ ปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัย featuring เมื่อไหร่ท้องทันทีถูกไหมคะเพราะนั้นการคุมกำเนิดด้วยวิธีธรรมชาติก็คือเราจะนับระยะปลอดภัยหรือนับวันปลอดภัย ช่วงไหนบ้างที่ไข่ไม่ตกแน่ๆตอนนั้นเกิดการ featuring ได้นะคะถัดมาวิธีที่2คือการคุมกำเนิดโดยการใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ที่เลียนแบบฮอร์โมนเพศหญิง เมื่อวานเราเรียนไปแล้วฮอร์โมนในเพศหญิงจะมี2ชนิดใช่ไหมอย่างแรกก็คืออีสโตรเจนคือหัวหน้าจำได้ไหมอย่างที่2คือโปรเจสเตอโรนเป็นลูกน้องนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีการใช้ ยาที่สังเคราะห์เลียนแบบมาจากฮอร์โมนทั้ง2ชนิดนี้เพื่ออะไรเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการตกไข่หรือทำให้มดลูกไม่พร้อมต่อการฝังตัวของตัวอ่อนเมื่อผนังมดลูกไม่พร้อมมันก็ไม่สามารถฝังตัวเป็นเบบีได้นะคะต่อมา วิธีที่3คือการคุมกำเนิดโดยการใช้อุปกรณ์อุปกรณ์คืออะไรบานาน่ารู้จักดีถุงยางอนามัยอย่างนี้ ใช่ไหมนั่นคืออุปกรณ์นะคะวิธีที่2คือการคุมกำเนิดถาวรหรือการทำหมันนั่นเองอันนี้จะเป็นการคุมกำเนิดแบบยาวๆเลยนะคะเมื่อเราตัดสินใจว่าคือจะไม่มีลูกแล้วก็จะทำการคุมกำเนิดแบบถาวรหรือทำหมันนั่นเองคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนเลยนะ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวโดยการคุมกำเนิดด้วยวิธีธรรมชาติหรือเราจะเรียกว่านับวันปลอดภัยคำว่าวันปลอดภัยคืออะไรเขาจะเรียกว่าหน้า7หลัง7คำว่าหน้า7คืออะไร ระยะเวลาก่อนที่จะมีประจำเดือนตัวอย่างนะคะลูกดูในตารางนะ ประจำเดือนจะมาในวันที่17เพราะฉะนั้นหน้า7คืออะไร หน้า วันก่อนหน้าที่ประจำเดือนจะมา7วันถูกไหมเพราะฉะนั้นประจำเดือนเรารู้แล้วว่าครั้งต่อไปเรานับไปแล้วเมื่อวานถูกไหมเรานับว่าประจำเดือนของเราจะมาอีกทีเมื่อไหร่แสดงว่าก่อนหน้าที่ประจำเดือนจะมา7วันตรงนั้นอ่ะปลอดภัยแน่นอนถ้า featuring ก็ไม่ท้องถูกไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงช่วงนี้ ไข่ตกไหม ไข่ตกไหมไข่ไม่ตกแล้วถูกไหมคะไข่ไม่ตกแล้วไข่กำลังจะสลายมาเป็นประจำเดือนแล้วถูกไหม ถัดมาคำว่าหลัง7คืออะไรก็คือวันที่ประจำเดือนมานับต่อไป7วันตรงนี้สำคัญนะ นับวันที่ประจำเดือนมาวันแรกเป็นวันที่1ด้วยนะเพราะฉะนั้นคำว่าหลัง7คือจะนับตั้งแต่วันที่ประจำเดือนมาวันแรกคือวันที่17 8 19 20 21 22 23ตรงนี้อีก7วันนะคะตรงนี้ก็เป็นระยะปลอดภัยทำไมถึงปลอดภัยเพราะว่าอะไรผนังมดลูกของเราเกิดการสลายตัวไปแล้วถูกไหม ดังนั้นเมื่อผนังมดลูกเกิดการสลายตัวก็ไม่มีสถานที่ให้ตัวอ่อนเกิดการฝังตัวทันไหมคะฉะนั้นเราจะเรียกวิธีนี้ว่าเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบธรรมชาติหรือนับวันปลอดภัยวันปลอดภัยคืออะไร 7 วันก่อนที่ประจำเดือนจะมา และก็ 7 วันหลังจากที่ประจำเดือนจะมา แต่ถามว่าในทางปฏิบัติเรารู้ว่าผู้หญิงจะมีประจำเดือน 3-5 วันถูกไหมถ้าวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ตรงนี้ประจำเดือนมา ในความเป็นจริงเขาก็คงจะไม่ featuring กันถูกไหมคะเพราะประจำเดือนกำลังไหลอยู่ หรือวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 ตรงนี้ก็ประจำเดือนมาอยู่ถูกไหมปลอดภัยแน่ๆแต่สกปรกไหม สกปรกถูกไหมเพราะประจำเดือนกำลังไหลถูกไหมคะถ้าสมมุติว่ามีเพศสัมพันธ์ในตอนที่ประจำเดือนมาได้ไหมได้ แต่ก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อในช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเองก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ ให้ชัวร์ๆก็คือหน้า7แต่ถามว่าข้อดีของการนับ ระยะปลอดภัยมีไหมมีคืออะไร ข้อดีของการใช้วิธีนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องกินฮอร์โมนเข้าไปถูกไหมคะเพราะเรารู้ว่าฮอร์โมนจะมีผลข้างเคียงหลายๆอย่าง แต่ข้อเสียมีไหมมี ถ้าผู้หญิงเกิดมีรอบเดือน ไม่สม่ำเสมอ เช่น บางเดือนมา 25 วัน บางเดือนมา 28 วัน บางเดือนมา 30 วัน เพราะฉะนั้นในการนับวันแบบนี้ก็อาจจะเกิดการคลาดเคลื่อน พอคลาดเคลื่อนปุ๊บ เกิดอะไรครับบานาน่า ท้องป่องใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะคะอ่ะ
ไม่อ้วนอ้วน
ต่อมา ไม่ใช่อ้วนแหละลูก ท้องเลยลูก ถัดมาก็คือการใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์นะคะ ที่เลียนแบบมาจากฮอร์โมนของเพศหญิงคือฮีสโตรเจน แล้วก็โปรเจสเตอโรนนั่นเองนะคะ ซึ่ง สรรพคุณของฮอร์โมนอันนี้เขาจะเอามาใช้ในการควบคุมไม่ให้เกิดการตกไข่หรือควบคุมการเจริญของมดลูกที่ไม่ให้มีสภาพพร้อมต่อการฝังตัวของตัวอ่อนใช่ไหมครูอ้อมบอกไปแล้วนะคะ เช่นการใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ ยาเม็ดคุมฉุกเฉิน ยาฝังคุมกำเนิด แล้วก็มียาฉีดด้วยนะคะ มียาฉีดคุมกำเนิด รวมไปถึงแผ่นแปะคุมกำเนิด เป็นอย่างไรบานาน่าจะเลือกวิธีไหน เรามาดูกันต่อค่ะ เริ่มจากยาเม็ดคุมกำเนิดก่อน อันนี้คือถ้าบานาน่าจะคุมกำเนิดใช่ไหม อันนี้ใช้ในผู้หญิงนะลูก ครูไม่กล้ายกตัวอย่างผู้หญิง เอาเป็นบานาน่าแล้วกันนะ เพราะนั้นถ้าจะใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ อันนี้จะมีการผสม2แบบ คือฮอร์โมนรวม ฮอร์โมนรวมคืออะไร จะมีทั้งฮอร์โมนฮีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในเม็ดเดียว หรือจะเป็นแบบฮอร์โมนเดียว ฮอร์โมนเดียวก็จะมีแค่โปรเจสเตอโรนอย่างเดียวนะคะ วิธีการกินก็จะมีวิธีการกิน2แบบนะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิดจะมี2แบบ แบบที่1คือกินแค่21เม็ด แบบที่2คือกิน28เม็ดคราวนี้เรามาดูกันนะคะ แบบแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นฮอร์โมนรวมคำว่าฮอร์โมนรวมคือมีฮอร์โมนของเพศหญิงทั้ง2ชนิดเลยอยู่ในเม็ดเดียวกัน ข้อดีของการกินยาคุมกำเนิดคืออะไรนะคะ พอกินปุ๊บคือมันสามารถหยุดการตั้งครรภ์ได้เลย คือออกฤทธิ์ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ประจำเดือนก็จะมาตามปกติมาแบบสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ป้องกันการกิน การเกิดเป็นมะเร็งมดลูก แต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเรากินในระยะเวลานานๆ มันมีผลข้างเคียงไหม มีมดลูกของเราก็จะแห้งพอเราจะมีลูกใช่ไหมมันก็ไม่พร้อมต่อการฝังตัวของตัวอ่อนแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคุณจะต้องมีวินัยในการกินสม่ำเสมอคือต้องกินทุกวันเมื่อไหร่ขาดไปนะคะมันก็จะอาจทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ สำหรับชนิดที่2เราจะเรียกว่าฮอร์โมนเดี่ยวฮอร์โมนเดี่ยวคือจะมีแค่โปรเจสเตอโรนโปรเจสเตอโรนจะทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย การเตรียมสถานที่ใช่ไหมคือเตรียมมดลูกให้พร้อมต่อการฝังตัวถูกไหมคะจะไม่มีผลต่อ การผลิตน้ำนมจากต่อมสร้างน้ำนมนั่นเองเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเดี่ยวตรงนี้ หลังคุณแม่หลังคลอดนะคะก็สามารถกินได้จะไม่มีผลข้างเคียงนะคะแต่ ผลกระทบคืออะไรประจำเดือนก็จะมาแบบกระปิบกระปรอยนะคราวนี้เรามาดูวิธีการกินนะคะบานาน่าจะได้กินถูกนะลูก เริ่มจาก21 เม็ดก่อนเวลาการกินนะตรงบริเวณของแผงเขาจะเขียนลูกศรเอาไว้ให้ฉะนั้นเวลาเรากินก็คือให้กินตามลูกศรเลยยกตัวอย่างเช่นวันนี้คือวันอะไรวันอังคารใช่ไหมบานาน่าก็เริ่มกินจากวันอังคารไป1เม็ดก่อนถูกไหมวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นับไปเรื่อยๆจนครบ21วันหมดแผงพอดี พอหมดแผงปุ๊บให้หยุดไป7วันนะคะพอวันที่8เราก็เริ่มกินใหม่แผงถัดไปกินไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถ้าเรายังไม่ต้องการจะมีลูกนะคะ ถัดมาแบบ28เม็ดก็เช่นเดียวกันนะคะกินตามลูกศรนะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ28เม็ดพอหมดแผงปุ๊บให้เริ่มแผงใหม่ได้ทันทีนะคะข้อดีเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่ามันสามารถคุมกำเนิดได้ดีแต่ข้อเสียหรือผลข้างเคียงมีไหมมีนะคะคนที่กินยาคุมกำเนิดบ่อยๆก็อาจจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนไปอาจจะทำให้เกิดการคลื่นไส้ปวดหัวนะคะหรือว่าการคัดเต้านมตรงนี้บานาน่าเข้าใจไหมคัดเต้านมมันจะรู้สึกเจ็บๆตรงบริเวณเต้านมนะลูก อาจจะน้ำหนักขึ้นมีผลต่อน้ำหนักตัวแล้วก็น่าจะเป็นฝ้านะคะ ถัดมาเป็นยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินคำว่าฉุกเฉินคืออะไร แบบเร่งด่วน คือเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยเนื่องจากพอ featuring ปุ๊บเอ้ามาตรวจพบว่าอะไรถุงยางรั่วอย่างนี้พอถุงยางรั่วทำไมอันตรายถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องกินยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินดักเอาไว้ก่อนวิธีการกินนะคะเขาบอกว่า ให้เริ่มกินได้เลยหลังจากมีเพศสัมพันธ์หรือถ้ากินตอนนั้นไม่ได้จริงๆก็กินภายในเท่าไหร่3วันหลังจากมีเพศสัมพันธ์โดยเมื่อเรากินเม็ดแรกให้ทิ้งระยะห่างไปอีก12ชั่วโมงถึงจะกินเม็ดที่2เห็นไหมคะอันเนี้ยจะใช้ตอนไหนใช้ในกรณีฉุกเฉินเช่นเราลืมกินยาคุมเช่นถุงยางอนามัยรั่วนะคะป้องกันเอาไว้ ถัดมา จะเป็นยาฉีดคุมกำเนิด ฉีดยังไง จะฉีดลงไปตรงกล้ามเนื้อของผู้หญิง ภายใน 5 วันที่มีประจำเดือนนะคะ ก็คือพอประจำเดือนมาวันแรกคุณก็สามารถไปฉีดได้เลย ประสิทธิภาพของเขาก็คืออะไร จะช่วยในการป้องกันไม่ให้ไข่สุกคำว่าไข่สุกคือไม่พร้อมที่จะปฏิสนธิถูกไหม เมื่อไข่ไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมในการปฏิสนธิแน่นอนว่าจะไม่เกิดเป็นตัวอ่อนถูกไหมคะ การฉีดยาคุมกำเนิดจะอยู่ได้ประมาณ 3 เดือน ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือมีประสิทธิภาพสูงนะคะ เราสามารถฉีดเองได้ แต่ข้อเสียคือจะทำให้ประจำเดือนมาแบบไม่สม่ำเสมอหรือมาแบบกระปิดกระปรอยนะคะ แล้วก็เมื่อหยุดฉีดไปนะคะ ก็ไม่สามารถมีลูกได้ทันที คุณต้องรอให้ฮอร์โมนมันเจือจางก่อน คือต้องทิ้งเอาไว้ประมาณ 9 เดือนถึงจะตั้งครรภ์ได้นะคะ ถัดมา เมื่อกี้มียาฉีดแล้ว คราวนี้เขาใช้วิธีการฝังนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับหลอดยาคู ขนาดเท่ากับหลอดยาคูดูในรูปภาพตรงนี้นะ ภายในหลอดนี้ก็จะมีฮอร์โมนนะคะ เป็นฮอร์โมนโปรเจสตินหรือโปรเจสเตอโรนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีผลต่อการผลิตน้ำนมนะ วิธีการคือเขาก็จะเอาหลอดตรงนี้ค่ะ ที่บรรจุด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนไปฝังเอาไว้บริเวณท้องแขนของผู้หญิง และฮอร์โมนที่อยู่ภายในหลอดมันจะค่อยๆซึมลงไปในกระแสเลือดนะคะ ค่อยๆออกฤทธิ์ ดังนั้นประสิทธิภาพของเขาจะสามารถคุมกำเนิดได้ 3-5 ปี ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดได้ดีเลย รองจากการไม่มีเพศสัมพันธ์ แต่ ข้อเสียคืออะไร คุณไม่สามารถทำเองได้ ถ้าแบบเป็นฉีดใช่ไหมเมื่อกี้ยาฉีดเราฉีดเองได้เลย ไปซื้อมาฉีดเองได้เลย แต่ถ้าเป็นยาฝังต้องทำโดยแพทย์นะคะ แล้วก็จะมีผลต่อการมาของประจำเดือน คือประจำเดือนจะมาแบบไม่สม่ำเสมอกระปิดกระปอยนั่นเองนะคะ ถัดมา จะเป็นแผ่นแปะคุมกำเนิด อันนี้เป็นวิธีการใหม่ครูอ้อมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน คล้ายๆแผ่นอะไรนี้ แผ่นปิดแผลใช่ไหมผ้าก๊อซเขาเรียกว่าแผ่นแปะคุมกำเนิดนะคะ ซึ่งจะมีฮอร์โมน 2 ชนิด คือฮอร์โมนฮีโดรเจนและฮอร์โมนโปรเจสติน ก็คือโปรเจสเตอโรน ในตัวของแผ่นแปะใช่ไหม วิธีการใช้คือเขาเอาไปทำอะไร เอาไปแปะตรงบริเวณหลัง ตรงบริเวณแขน หน้าท้องหรือด้านหลังก็ได้นะคะ ซึ่งตรงแผ่นนี้จะมีฮอร์โมนทั้ง2ชนิดนี้ แล้วฮอร์โมนก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่กระแสเลือด ค่อยๆออกฤทธิ์ใช่ไหม ฮอร์โมนทั้ง2ชนิดนี้จะออกฤทธิ์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตกไข่ แน่นอนว่าพอไข่ไม่ตกก็ไม่มีการปฏิสนธิทันไหมคะ ข้อดีคือเราสามารถหาซื้อได้ง่ายใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้ว ข้อเสียคืออะไร คือเราจะต้องเปลี่ยนทุกๆ7วัน เพราะว่าประสิทธิภาพของเขาใช้งานได้แค่7วันเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ทันไหม โอเคนะ ถัดมาจะเป็นวิธีการคุมกำเนิดโดยการใช้อุปกรณ์นะคะจะแบ่งออกเป็นในเพศหญิงและเพศชายก่อนนะ ส่วนของเพศหญิงคือการใช้ห่วงอนามัยนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นห่วงอนามัยมี2แบบแตกต่างกันยังไงจะแตกต่างกันตรงวัสดุที่เขาใช้ทำนะคะก็คือว่าจะเอาห่วงอนามัยตรงนี้ใส่เข้าไปในมดลูกถูกไหมพอเอาอุปกรณ์ไปขวางทางเคลื่อนที่ของอะไร เซลล์ไข่ถูกไหมคะขวางทางเซลล์อสุจิมันก็ทำให้ผนังมดลูกไม่เหมาะแก่การฝังตัวของตัวอ่อนถูกไหมคะซึ่งถ้าการใช้ห่วงอนามัยจะสามารถคุมกำเนิดได้ 3-10 ปีแต่เมื่อไหร่ที่ห่วงหลุดเกิดอะไรขึ้นมานะ เรียบร้อยจบ ท้องถูกไหม ข้อดีก็คือว่าสามารถ คุมกำเนิดได้มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ระยะเวลาในการคุมกำเนิดก็ค่อนข้างนานนะเป็น10 ปีเลยนะคะแล้วก็จะมีประจำเดือนมาแบบปกติเนื่องจากอะไรเราไม่ได้ใช้ฮอร์โมนถูกไหมฮอร์โมนของเพศหญิงก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าข้อเสียคือเราใส่เองไม่ได้จะต้องใส่โดยแพทย์เป็นคนทำให้แล้วก็อาจจะมีอาการแทรกซ้อนจากอะไรบางคนอาจจะเกิดการระคายเคืองเนื่องจากวัสดุที่ใช้ทำห่วงอนามัยนั่นเองนะคะตรงนี้จะเป็นทองแดงนะ ถัดมา อุปกรณ์ชนิดที่2อันนี้ก็ใช้ในเพศหญิงนะคะเราเรียกว่าวงแหวนคุมกำเนิดจะมีลักษณะเป็นวงแหวนพลาสติกนะคะตรงวงแหวนนี้ จะบรรจุไปด้วยฮอร์โมนไฮโดรเจนและโปรเจสเตอโรนพอใส่เข้าไปในช่องคลอดปุ๊บฮอร์โมนมันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างกายเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์หรือการตกไข่นั่นเองนะคะข้อดีคืออะไรเราไปซื้อมาใส่เองได้ถอดเองได้ แต่การซื้อจะต้องมีใบสั่งของแพทย์เท่านั้นอยู่ๆจะไปบอกว่าเอาห่วงคุมกำเนิดไม่ได้ค่ะจะต้องมีใบสั่งซื้อจากแพทย์นะคะ ต่อ มาถึงผู้ชายแล้วนะอันนี้บานาน่ารู้จักดีนะจ๊ะถามว่าถุงยางอนามัยของผู้หญิงมีไหมมีแต่ว่าวิธีการใช้มันค่อนข้างจะยุ่งยากเขาจึงนิยมให้ผู้ชายใช้มากกว่านะคะจากในรูปตรงนี้ลูกจะเห็นว่าเป็นถุงยางอนามัยของบานาน่าใช่ไหม ไม่ใช่ ขนาดใหญ่แบบนี้เขาใส่ในช่องคลอดค่ะจะเป็นถุงยางอนามัยของผู้หญิงคือจะใส่เข้าไปในช่องคลอดและตรงนี้ก็จะเป็น ปากปิดนึกออกไหม นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่ออวัยวะเพศชายเข้าไปปุ๊บมันก็ไม่สามารถ มีช่องที่ลอดผ่านของเซลล์อสุจิได้นะคะเพราะฉะนั้นเซลล์อสุจิก็ไม่สามารถเข้าผ่านทางช่องคลอดไปยังมดลูกได้ก็จะไม่ท้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงยางอนามัยของผู้ชายนะคะ ข้อดีของการใช้ถุงยางอนามัยคืออะไร คือจะเป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็ง่ายที่สุด แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ในการคุมกำเนิด มันมีข้อผิดพลาดได้ไหม ผิดพลาดได้ ถ้าสมมุติเมื่อไหร่ถุงยางของคุณรั่ว มันก็จะมีผลแน่นอนค่ะ คืออาจจะพลาดแล้วก็ตั้งครรภ์ได้นะคะ แล้วก็ข้อเสียคืออะไร เราจะรู้ว่าตรงบริเวณของถุงยางมันจะมีเหมือนเป็นสารเคลือบอยู่ใช่ไหมที่มันลื่นๆ เพราะฉะนั้นในบางคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็อาจจะเกิดอาการแพ้สารเคมีที่มันเคลือบที่ถุงยางได้นะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์การคุมกำเนิดโดยการใช้อุปกรณ์เมื่อกี้ของเพศหญิงจะมี2อย่าง คือการใช้วงแหวนคุมกำเนิด แล้วก็ห่วงอนามัยใช่ไหมคะห่วงคุมกำเนิด ถัดมาในของผู้ชายก็คือจะมีถุงยางอนามัยของผู้หญิงมีไหมมีแต่ไม่นิยม เพราะว่ามันจะลำบากกว่าการใช้ของผู้ชายนะ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการคุมกำเนิดวิธีที่2ก็คือการคุมกำเนิดแบบถาวรหรือการทำหมัน นะคะคราวนี้เรามาดูในของผู้หญิงก่อน การทำหมันของผู้หญิงเรารู้ว่าเซลล์ไข่ใช่ไหมเมื่อเคลื่อนที่จากรังไข่ก็จะไปสู่ท่อนำไข่ ตรงนี้จะเป็นทางผ่าน วิธีที่เราไม่ให้เกิดการปฏิสนธิเราก็ต้องตัดสะพานถูกไหมสะพานของเราคือใครตัดตรงนี้ออกท่อนำไข่ตัดออกปุ๊บเมื่อไม่มีสะพานเซลล์อสุจิที่เคลื่อนที่มาจะไปเจอกับเซลล์ไข่ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมคะสะพานมันขาดแล้วเราก็อยู่คนละฝั่งไม่มีโอกาสที่จะได้รับการปฏิสนธิเมื่อเซลล์ไข่และเซลล์อสุจิไม่ได้รับการปฏิสนธิแน่นอนก็จะไม่เกิดการตั้งครรภ์ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้จำนะหลักการทำหมันของผู้หญิงคือการตัดท่อนำไข่เพื่อไม่ให้เซลล์ไข่ไปเจอกับเซลล์อสุจินะคะซึ่งวิธีการทำหมันของผู้หญิงจะมี2แบบเราจะเรียกว่าหมันเปียกกับหมันแห้งหมันเปียกคืออะไรหมันเปียกจะนิยมทำหลังจาก คลอดภายใน6สัปดาห์ก็คือบางคนคือพอคลอดลูกเสร็จเขาก็จะบอกหมอว่าทำหมันเลยนะคะซึ่งมันจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าการทำหมันแห้งเพราะว่าอะไรในขณะที่เราตั้งครรภ์ถูกไหมคะมดลูกของเราจะเกิดการขยายตัวพอขยายตัวปุ๊บมันจะหาท่อนำไข่ได้ง่ายนั่นเองนะคะ อีกวิธีหนึ่งเราจะเรียกว่าหมันแห้งหมันแห้งคืออะไรเราไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้คลอดอยู่อย่างนี้แหละอยู่ๆก็ไปบอกหมอว่าอยากทำหมันเพราะฉะนั้นมันจะทำได้ยากเนื่องจากว่ามดลูกของเราอยู่ในสภาวะปกติวิธีการหาท่อนำไข่ก็จะหาได้ยากเพราะฉะนั้นการทำหมันแห้งจะยากกว่าการทำหมันเปียกนะคะ ถัดมา มาดูข้อดีก่อนตรงนี้ครูอ้อมลืมข้อดีของการทำหมันคืออะไรคือคุณสามารถคุมกำเนิดได้แบบยาวๆเลยแต่ถามว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยากมีลูกทำได้ไหมมีคุณก็ต้องไปต่อท่อนำไข่กลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะแต่ข้อเสียมีไหมมีโอกาสที่มันจะพลาดถ้าสมมุติว่าเกิด ท่อนำไข่ที่เราตัดเอาไว้หรือผูกเอาไว้หลุดมันก็จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้หรือเมื่อมีเซลล์ไข่เล็ดลอดออกมามันจะทำให้เกิดการท้องนอกมดลูกนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นการทำหมันของผู้ชายเรารู้ว่า เซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายสร้างตรงไหนตรงนี้ตรงนี้คืออะไร คืออะไรครับ บานาน่าไม่รู้ได้ยังไงตรงนี้คืออะไร
พระ
อัณฑะถูกไหมอัณฑะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ผู้ชายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่ออัณฑะสร้างเซลล์อสุจิปุ๊บมันจะถูกลำเลียงมายังท่อตรงนี้ถูกไหมลำเลียงมาเรื่อยๆแล้วก็ไปออกทางองคชาตเช่นเดียวกันทำยังไงไม่ให้ท้องไม่ให้ไปเจอกับเซลล์ไข่ตัดสะพานก็สิถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเส้นทางการลำเลียงถูกไหมตัดเขาออกไปซะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำหมันของผู้ชายคือการตัด หลอดนำอสุจิเห็นไหมคะเมื่อสะพานมันขาดมันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ออกมาทางองคชาตได้ ทันไหมอ่ะ แต่ข้อดีคืออะไรมีข้อดีคือจะทำได้ง่ายกว่าการทำหมันหญิงนะคะแล้วก็จะเป็นการคุมกำเนิดแบบยาวๆเลยแต่ข้อเสียคืออ๋อแป๊บนึง แต่ข้อเสียก็คือว่าพอเราทำหมันใช่ไหมมันก็ยังมีเซลล์อสุจิที่หลงเหลืออยู่ภายในท่อถูกไหมคะเราก็ต้องรอระยะเวลาก่อนช่วงหนึ่งนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีตัวอสุจิออกมาจากอัณฑะนั่นเองแต่ถามว่าสารอย่างอื่นออกมาไหมออกมาเพราะว่าอะไร ต่อมต่างๆเช่นต่อมลูกหมากต่อมคาวเปอร์ก็ยังคงทำงานปกติอยู่เพราะฉะนั้นจะมีการหลั่งน้ำต่างๆหรือสารต่างๆออกมาเพียงแต่ว่าน้ำเหล่านั้นที่ออกมาค่ะจะไม่มีตัวอสุจิเพราะว่าอะไรออกมาไม่ได้แล้วสะพานมันขาดทันไหม คราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุปทบทวนบทเรียนกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะนั้นการคุมกำเนิดจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวก็คือสามารถพอหยุดการกระทำอันเนี้ยเราก็สามารถมีลูกได้เลยจะแบ่งออกเป็น3วิธี1คือการคุมกำเนิดโดยการวิธีธรรมชาติคือนับวันปลอดภัยหน้า7หลัง7ก่อนหน้าที่ประจำเดือนจะมา7วันและนับวันที่ประจำเดือนมาต่อไปอีก7วันจะเป็นระยะปลอดภัยคือไม่มีการตกไข่วิธีที่2คือการใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ที่เลียนแบบจากฮอร์โมนเพศหญิงก็คือฮอร์โมนอีสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะได้แก่การกินยาคุมกำเนิดยาคุมฉุกเฉินแผ่นแปะคุมกำเนิดยาฝังคุมกำเนิดแล้วก็ยาฉีดคุมกำเนิดซึ่งแต่ละวิธีก็จะมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดแตกต่างกันออกไปนะคะถัดมาวิธีที่3คือการคุมกำเนิดโดยการใช้อุปกรณ์นะคะในผู้หญิงก็จะมีห่วงอนามัยวงแหวนคุมกำเนิดแล้วก็ในผู้ชายจะนิยมใช้ถุงยางอนามัยนะคะ และก็วิธีที่2เป็นการคุมกำเนิดแบบยาวๆแบบถาวรก็คือการทำหมันนั่นเองนะคะซึ่งการทำหมันในผู้หญิงจะเป็นการตัดท่อนำไข่เพื่อไม่ให้ไปเกิดการปฏิสนธิกับเซลล์อสุจิส่วนในเพศชายจะตัดท่อนำอสุจิของอัณฑะเพื่อไม่ให้ตัวอสุจิจากอัณฑะเล็ดลอดออกมาออกทางองคชาตได้นะคะเพราะฉะนั้นสารที่ออกมาหรือน้ำที่ออกมาก็จะไม่มีเซลล์อสุจินั่นเองทันไหม สำหรับวันนี้ก็จะมีภาระงานอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 120 บานาน่าทำไปแล้วนะคะ มีข้อเดียวคือข้อ 12 นะ ให้ลูกทำข้อเดียว บานาน่าทำเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะคะ มีคำถามอีกไหม โอเค ถ้าไม่มีคำถามแล้วครูอ้อมฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันพฤหัสนะคะ มาเจอกันในหน่วยที่ 3 แรงและการเคลื่อนที่นะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ